เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาดูช่อง T5PX นะและอยู่กับผม T5PX ครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Thaimon 2025 เหมือนเดิมนะครับและอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่ 13 นะครับ วันที่ผมอัดเนี่ยเป็นวันที่ 14 นะครับก็เป็นวันสงกรานต์นั่นเองครับหรือวันปีใหม่ไทยนั่นเองนะก็ใครที่ไปเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับก็ แปลว่าถ้าเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็โชคดีด้วยครับผมก็แต่คลิปเนี้ย อาจจะลงช่วงวันเสาร์นะครับแต่ว่าผมอัดแต่จริงๆมันคือวันที่ 14 นะครับคือวันจันทร์วันที่ 14 แต่คลิปเนี่ยน่าจะออกวันที่ วันเสาร์อะครับคือแต่ไม่รู้วันที่เท่าไหร่นะแต่เป็นวันเสาร์ แล้วเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่ 13 เหมือนเดิมนะครับของเรา แล้ววันนี้ผมก็มาเหมือนเดิมเลยครับก็คือช่องเราเนี่ยเป็นช่องในการรีวิวอยู่แล้ว ก็จะมารีวิว Shiny Mega Gengar นั่นเองครับ เป็นตัวที่ไม่มีใครขอนะครับแต่ว่าผมก็จะทำให้นะครับแล้วก็นี่เป็นกิจกรรมใหม่ครับก็คือฉลองเทศกาลสงกรานต์นั่นเองนะครับก็คือเข้ามากครับกับ ในช่วงเวลาตอนนี้นะครับ ก็คือเติมเงินคูณ40ตอนนี้ก็คือวันที่14จนถึงวันที่16นั่นเองครับเมษายน ถึงเวลา5ทุ่มนะครับก็คือเที่ยงคืนแล้วนะครับแล้วก็ สุขสันต์วันปีใหม่ไทยผมก็ตามนี้เลยนะสุขสันต์วันปีใหม่ไทยต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นั่นเองครับแต่ว่าที่คลิปผมปล่อยไปเนี่ยน่าจะหายไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับใครที่ไม่ทันก็ไม่ต้องเสียดายนะครับเดี๋ยวกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็จะกลับมาอีกแน่นอนครับ ที่เหลือก็เป็นกิจกรรมแบบเหมือนเดิมนะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยครับผมก็ เคยพูดไปหมดแล้วนะครับก็ในหลายๆคลิปนะแล้วก็ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มด้วยนะครับตอนนี้กลุ่มเนี่ยมีสมาชิกรวมถึง 10,000 คนแล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ผมเห็นคร่าวๆนะครับและปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหมด18เซิร์ฟด้วยกันนะครับผม และใครที่ยังไม่ใส่โค้ดเนี่ยอย่าลืมไปใช้โค้ดนี้ด้วยนะครับโค้ด Thaimon SV ครับผม สมมติว่าท่านเล่นอยู่เซิร์ฟ18เซิร์ฟล่าสุดในปัจจุบันเนี่ย ท่านก็ใส่ว่า Thaimon SV 18นะครับผมก็จะขึ้นไว้ให้ตลอดนะครับ จะเขียนไว้ให้ตลอดเลย มาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าครับผมเรามารีวิวอะไรดีกว่า ซึ่ง Shiny Mega Gengar ของผมเนี่ยก็ได้ปั้นไป อยู่ในทีมหลักของผมเองนะครับตัวนี้เป็นตัวที่อยู่ในทีมหลักของผมนั่นเองนะ แล้วก็ปั้นไปเนี่ยค่อนข้างเยอะครับผม เพราะแกงก้าก็เป็นอีกหนึ่งโปเกมอนที่ผมชอบมากๆนะครับในการ์ตูน โปเกมอนนั่นเองนะครับแล้วก็ ผมเนี่ยค่อนข้างแบบ รู้สึกว่ามันตัวมันค่อนข้างเท่นะครับ แบบเป็นผีอะไรอย่างเงี้ยครับ มาแล้วแกงก้าของผมเนี่ยก็มีพลังอยู่ที่ 462,564 นะครับเป็นพลังที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะสำหรับผมนะครับแล้วก็เลเวลอยู่ที่114นะครับ ก็เพิ่งอัพมาสดๆร้อนๆเลย นิสัยเนี่ยผมได้เป็น นิสัยนี้นะครับก็คือลบspecial def แล้วก็บวก speed นะครับผมก็โอเคนะครับบวก speed ก็โอเคนะ ค่าบุคคลผมยังไม่ได้รีเหมือนกันครับถึงจะเป็นตัวละคร ในทีมหลักก็ไม่ได้รีนะครับแล้วก็ทะลวงเนี่ยก็บวกที่กรอบแดงนั่นเองนะครับเลเวล114นะครับดาวอยู่ที่17หรือ18ดาว18ดาวนั่นเองนะครับแล้วก็มีความคิดว่าจะทำสัก20ดาวอะไรเงี้ยประมาณนี้นะแล้วก็ skill เนี่ยผมไม่ได้อัพเลยนะ ขออนุญาตอัพก่อนนะครับ skill อัพให้เต็มเลย ผมต้องอัพ skill ให้เต็มก่อนนะเพราะว่า skill เนี่ยค่อนข้างที่จะ สำคัญมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมถ่ายทำอยู่นะตอนนี้ก็เหมือนจะได้มีเสียงฟ้าร้องมานิดนึงแล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะถ่ายทำคลิปเนี้ยฝนมันได้ทำการตกไปแล้วนะครับผมก็ต้องรอฝนหยุดก่อนแล้วก็มาทำคลิปใหม่ได้นะครับ โอเคแต่เรื่องนั้นมันไม่ใช่ปัญหาของทุกคนอยู่แล้ว ไอ้ค่าความพยายามเนี่ยผมก็ไม่ได้อัพนะครับแต่ว่า อัพไปถึงขั้น ไม่ได้อัพไปเยอะไม่ได้อัพแต่ว่าไม่ได้อัพไปเยอะมาก ผมทำไปถึงขั้น 5แล้วนะครับ ใช่ไหมขั้น5ใช่ไหม แป๊บนึงนะครับ ทำไปถึงขั้น6แล้วนะครับปัจจุบันแล้วก็ศักยภาพเนี่ยผมยังไม่ได้เปิดนะครับแล้วก็ชิปเนี่ยผมใส่ไปก็ตามนี้เลยครับใครที่อยากใส่ตามก็สามารถใส่ได้นะครับแต่ว่าผมไม่แนะนำให้ใส่ตามผมทุกอย่างเลยนะ ก็บางอันก็อาจจะแนะนำครับ ก็ผมได้ใส่เป็น อันนี้นะครับ ผมใส่ครบทุกช่องเลยนะก็คือ4ช่องนั่นเองนะครับก็จะได้ หากโจมตีแบบ Active แล้วถูกต้านทาน จากนั้นอัตราคีและ damage คีของตัวเองจะเพิ่มขึ้น 16% ในรอบถัดไปนั่นเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคือเพิ่มอัตรา critical ของเรานะก็จะ ตีแรงขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ ส่วนหิน rune ผมก็ได้ใส่ไปแล้วครับแต่ยังใส่ไปไม่ครบนะครับแล้วก็ ยังไม่ได้อัพด้วยยังไม่ได้อัพเลเวลด้วยนะครับถึงจะเป็นตัวละครในดีลัก แต่ผมก็ยังไม่ได้อัพนั่นเองนะครับแล้วก็เครื่องประดับเนี่ยผมทำไปอยู่ที่ เวล65นะครับแล้วก็อัพไปเป็น อัพดาวเนี่ยไปเป็นที่35นะครับ awake ก็อัพ awake จนตันแล้วนะครับ ให้ผมสามารถ awake เพิ่มได้ โอเคเป็น awake +1นั่นเองนะครับแล้วก็สลักเนี่ยผมก็ยังไม่ได้อัพนะ แต่ก็คิดอยู่ว่าจะอัพดีไหมครับนะตรงนี้นะ โอเคแล้วก็อาวุธนั่นเองผมใส่เป็นคุยแห่งดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับ หลังจากใส่มันแล้วเนี่ย ก็จะบอกspecial defense นั่นเองนะครับ 25.5% นะครับแต่ผมอัพเป็นบวก7ด้วยนะคืออัพเต็มแบบอัพเต็มแบบเต็มสุดๆแล้วอะ เต็มยังไม่รู้จะเต็มยังไงแล้วครับคืออัพต่อไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็พัฒนาร่างเนี่ยผมไม่มีแน่นอนครับตัวนี้ ค่ามิตรภาพผมอัพไปเลเวล377แล้วนะครับก็ได้ stat มาค่อนข้างดีเลยนะ ส่วน อย่างอื่นเนี่ยก็ผมก็ไม่ได้อัพไป เยอะกว่านี้แล้วนะครับ แต่พลังเนี่ยมันสามารถขึ้นไปได้ถึง 500,000 แน่นอนครับที่ผมคิดอาจจะขึ้นไปได้ถึง 500,000 เลยนะ แล้วก็ผมขอปั้นไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ แล้วก็อาจจะใช้อีก มา skin เนี่ยผมก็มีแล้วนะครับ skin นี้ ใช้เป็นทั้งหมด 100,000 เพชรนะครับในการซื้อเหมือนเดิมครับผม แล้วผมจะรีวิวแบบไม่ใส่ skin เหมือนเดิมนะเหมือนในทุกคลิปที่เราเคยทำนั่นเองนะ ไป แบบไม่ใส่ skin ก็เท่นะสำหรับผมนะครับ ก็เท่เหมือนกันนะครับ มาเดี๋ยวผมจะไปรีวิวในด่านเดิมนะ อาจจะไม่ด่านเดิมนะครับเอามาด่านนี้บ้างดีกว่า เพราะว่า เมกาแกงก้าของผมเนี่ยมันค่อนข้างโหดนะครับ พลังค่อนข้างเยอะกว่าหลายๆตัวที่ผมเคยทำในคลิปวิดีโออื่นๆนะครับ ไป เราก็มาดูพร้อมกันนะครับว่า skill เอฟเฟกต์จะเป็นยังไง แต่ในหลายๆคลิปเนี่ยผม ไม่ได้พูดอธิบายเรื่อง skill นะครับ เพราะว่าช่องเราเนี่ยเป็นช่องการรีวิวนะครับ ไม่ใช่ ไม่ว่าอธิบาย skill ใครที่อยากรู้เรื่อง skill ของตัวละครตัวเนี้ย หรือตัวอื่น ผมแนะนำให้คุณดูช่องอื่นมาก่อนกันครับ หรือว่า ถ้าคุณอยากได้สาระจริงๆอ่ะผมก็มีให้นะครับ แต่ว่า ผมอ่านแล้วไม่รู้เรื่องครับ ติดแค่อย่างเดียวคือผมอ่าน skill แล้วไม่รู้เรื่องนั่นเองครับ อาจจะฟังอาจจะงงนะครับ เพราะว่าผมอ่านคอมเมนต์หลายๆคลิปมาผมพอเวลาผมอ่าน skill บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ก็แนะนำให้ไปฟังจากท่านอื่นมาก่อนนะครับ ก็เราค่อยมาดูคลิปผมก็ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ โอ้แค่โจมตีธรรมดาผม3,700,000 damage นะครับ โอ้มีแล้วก็มีสายฟ้าลงมาที่หัวด้วยนะครับเมื่อกี้ ต่อไปครับ skill 2นั่นเองครับ การ ปล่อยพลังนั่นเองแล้วก็ปาใส่นะครับ หัวเขาก็ตีมาเรื่อยๆนั่นเองนะ ตีมา เอา ultimate skill ผมยังไม่ได้นะต้องดู skill หนึ่งไปอีกรอบนึงแล้วก็สาดไปทีนึงครับ มาเราได้ ultimate skill แล้วนะครับ มาดูกันเลยว่า ultimate skill เนี่ยจะสวยขนาดไหนนะครับมันจะเท่ขนาดไหนไปดูกันเลยครับ กดไปที่ไคริวครับผม นี่งานเปิดสมุดขึ้นมาแล้วก็เป็น ก้าแก่งก้านั่นเองนะครับ โอ้ยเป็นฮาโลวีนเลยนะครับ ก็มันคือผีนะครับ โอ้ย damage โดนไปทั้งหมด 14 ล้าน damage ครับผมเป็นตัวละครหลักผมว่าครั้งนี้จะเก่งอยู่แล้วนะครับ แบบไม่ใส่ skin ก็เท่แล้วนะสำหรับผมเนี่ย โอเคเราไปดูแบบ ใส่ skin กันเลยดีกว่าครับว่า ใส่ skin แล้วจะเป็นยังไงครับ มา skin ก็บวก free attack 10% special attack 10% และอัตราขี่ 5% เหมือนเดิมครับผม ก็ดีมากๆนะครับในการมี skin เนี่ย skin ก็บวก stat ให้เราอีกเยอะเลยนะครับ ใครที่มีเพชรหรือใครที่ชอบตัวเมกาเกงก้าก็สามารถซื้อได้ครับผม มาครับ skill หนึ่งครับผม บุ้มคือแบบ เอามือสองข้างแล้วก็เหวี่ยงไปข้างหน้านั่นเองนะครับ อ๋อผมยังไม่ทำอะไรเลยครับมันตามหมดแล้ว นี่ skill 2ครับก็ค่อนข้างแตกต่างกับ แบบไม่ใส่ skin นะก็ค่อนข้างแตกต่างเยอะมากอันนี้แบบเป็นผีแบบ อะไรเขาเรียกว่ายังไง ก็เรียกไม่ถูกนะครับก็อาจจะพูดมั่วไปบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของผมแหละ <laughs> ที่ผมพูดไปเรื่อย เพราะว่าผมก็มารีวิวอย่างเดียวนะครับ มาเริ่มดู animate skill ของ Mega Gengar แบบใส่ skin กันเลยครับ โอ้มีเทียน เกงก้านี่ ก็จะเป็นเกงก้าร่างแรกแล้วก็ร่าง2ก็มาด้วยนะครับ โอ้ โห damage โดนไป13ล้าน damage นะครับแต่ทำไมมัน damage มันเบากว่าแบบไม่ใส่ skin กันนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมรีบไปไหนเนี่ยยังเดี๋ยวผมขอพูดอะไรก่อนหน้านั้นหน่อย ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับและคลิปใหม่ของเราเนี่ยมาทุกวันจันทร์ อังคารพฤหัส ส่วนถ้าเป็นวันหยุดก็จะเป็นเสาร์กับอาทิตย์นะครับเสาร์กับอาทิตย์เนี่ยมาเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะครับ แล้วก็วันจันทร์ อังคารแล้วก็พฤหัสเนี่ยจะมาเวลา 7:30 ถึง 8:00 เช้าครับผม ขอบคุณมากครับที่รับดูจนจบ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ